สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ EP ที่ 6 นะคะ มาดูกันนะคะว่าวิธีสร้างความประทับใจยังไงในวันแรกพบนะคะ เดี๋ยวจะมาดูนะคะว่ามีวิธีไหนบ้างนะคะ อะไรบ้างนะคะที่ทำให้เราเนี่ยนะคะสร้างความประทับใจให้กับหนุ่มฝรั่งได้นะคะ ในเดทแรกในวันแรกที่พบกันเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ วิธีแรกเลยนะคะลุคแรกพบนะคะ แต่งตัวให้ตรงโปรไฟล์นะคะในวันที่ในครั้งแรกนะคะที่ไปพบนะคะ เพราะว่าคือการแต่งตัวเนี่ยนะคะ หลายคนอาจจะมองว่าแบบแต่งยังไงก็ได้ชิวๆสบายๆนะคะ แต่ว่าสำหรับโค้ชโฟนะคะ ขอสรุปนะคะ แนะนำสั้นๆง่ายๆเลยนะคะ ว่าในครั้งแรกวันแรกที่เราเจอกันเนี่ยนะคะ ขอให้เราเนี่ยคือแต่งตัวให้มันตรงโปรไฟล์ ตรงโปรไฟล์หมายถึงว่า คือให้มันมีบุคลิกที่เขาสามารถแบบคือจดจำเราได้อะเหมือนแบบ เหมือนโปรไฟล์อะที่เราลง เพราะว่า เขามันจะทำให้เขาเกิดความประทับใจนะคะ ว่าแบบ ครั้งแรกที่เจอตัวจริงกันคือนี่คือเรานะ เพราะว่า รูปโปรไฟล์ของเรานั้นน่ะมันเป็นสิ่งแรกนะคะ มันเป็นความประทับใจครั้งแรกที่ดึงดูดทำให้เขาอะทักแชทเข้ามาหาเรานะคะ จนได้แชทได้รู้จักกันนะคะ จนมาเจอกันในวันนี้นะคะ ก็อยากจะให้แบบว่าทุกคนลองคิดต่างนะคะว่า ใช้เทคนิคนี้ใช้วิธีนี้คือแต่งตัวแบบว่าคือชุดนั่นแหละที่คุณแบบว่าคือ ถ่ายแล้วก็ลงโปรไฟล์ให้มันเป็นภาพที่จดจำในวินาทีแรกนะคะ ที่เขาเนี่ยลากกระเป๋าออกมา แล้วก็มาเจอเรานะคะ ก็ลองดูนะคะ อันนี้เป็นทริคแรกนะคะลุคแรกพบนะคะ ขอให้เราแต่งตัวให้ตรงโปรไฟล์ในครั้งแรกที่ไปพบนะคะเดี๋ยวไปดูนะคะในสไลด์ที่ 2 กันค่ะ ต่อไปนะคะทุกคนทริคที่2นะคะมีของฝากนะคะ warm welcome นะคะคือมีของฝากติดไม้ติดมือไปในวันแรกที่เราไปพบเขานะไม่ว่าจะไปพบที่สนามบิน หรือว่าจะไปเจอนัดพบกันที่โรงแรมนะคะ หรือว่าที่ไหนก็ได้นะคะ มีของฝากติดไม้ติดมือไปนะคะ มันเป็นการสร้างความประทับใจนะคะ ผ่านความรู้สึกอบอุ่นนะคะ ที่มาเจอกันในวันแรกนะคะ ในครั้งแรกคือมีของฝากติดไม้ติดมือไปนะคะ อย่าไปมือเปล่า อย่าไปตัวเปล่านะคะ เป็นการแสดงน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นการต้อนรับเขานะคะ ในครั้งแรกที่เขามาพบเราที่เมืองไทยนะคะ มีของฝากก็เป็นธรรมเนียมของคนไทยเราเนาะ นะคะ ทีนี้เดี๋ยวของฝากจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวโค้ชโฟจะมีไอเดียให้นะคะ ในช่วงท้ายๆคลิปเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่ 2 เป็นทริคที่2นะคะเดี๋ยวไปดูทริคที่ 3 กันค่ะ เทคนิคที่ 3 นะคะ ใส่ใจและเอาใจใส่ พวกเราทุกคนอย่าลืมนะคะว่าคือหนุ่มฝรั่งเนี่ยเขานะคะบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเนี่ยคือทั้งคืนทั้งวันนะคะ นั่งเครื่องมา10 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงนะคะ ยิ่งถ้ามาจากอเมริกาเนี่ยก็คือน่าจะยาวนานเกินแบบประมาณ 20 ชั่วโมงเลยนะคะ ถ้าต้องต่อเครื่องต่ออะไร แล้วทีนี้นะคะเขาเดินทางมาเหนื่อยนะคะ ทั้งคืนทั้งวันนะคะ อาจจะแบบนอนไม่ได้หลับไม่ได้นอนอะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะ มีอาการ jet lag นะคะ คือเหนื่อย แล้วก็ในช่วงของการปรับ อากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายๆอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเขามาถึงนะคะ ทุกคนอยากจะให้เรานะคะ คือแสดงความใส่ใจและเอาใจใส่ค่ะ ครั้งแรกที่ลงเครื่องนะคะช่วยเขาถือกระเป๋าหิ้วนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ ถามไถ่สักนิดหนึ่งนะคะ ชวนเขานะคะถามว่าคุณเหนื่อยไหมนะคะไปดื่มกาแฟหรือว่าจะทานอะไรก่อนไหมคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะเดินทางไปที่โรงแรมก่อนจะไปขึ้นแท็กซี่ไปโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือในสนามบินเนี่ยมันก็จะมีร้านกาแฟมีร้านอาหารเช้าอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าบางทีเขาอาจจะแบบไม่ได้ทานอะไรหรือว่าอยู่บนเครื่องเขาทานอะไรไม่ลงอะไรเงี้ยค่ะตื่นมาตอนเช้ามาถึงเมืองไทยเนี่ยก็แน่นอนว่าเขาน่าจะต้องอยากจะดื่มอะไรอยากจะทานอะไรสักนิดนึงนะคะรองท้องก่อนที่จะไป ที่โรงแรมนะคะเพื่อแบบว่าดื่มกาแฟมันจะได้รู้สึกสดชื่นนะคะแล้วก็ โค้ชโฟอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าคือหนุ่มฝรั่งเนี่ยเวลาที่เขาเดินทางมาในช่วงคือเดินทางมาตลอดทั้งคืนทั้งวันอะไรเงี้ยค่ะมาถึงมาเจอเราในครั้งแรกเนี่ยเขาอาจจะมันมีอาการ jet lag อะค่ะทุกคนคือมันปรับสภาพไม่ทันอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบว่าไม่ได้มีอารมณ์แบบว่า คือแบบคือสวีทวิดวิวหรือว่าแบบสดชื่นอะไรมากมายเหมือนตอนที่แบบเจอกัน ตอนที่คุยกันในแชทในอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนอย่าตกใจแล้วก็อย่าเพิ่งแบบ ไปใส่อารมณ์งอนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเอ้ยทำไมเขารู้สึกแบบนี้ทำไมเขาไม่ตื่นเต้นเลยวะมาเจอฉันอะไรเงี้ยคือบางคนนะคะย้ำว่าบางคนเขาอาจจะแบบยังไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นเพราะว่ามันยังแบบเหมือนเพิ่งมาลงเครื่องมาใหม่อะค่ะทุกคนมันยังเหนื่อยมันยังเพลียอยู่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเรายังไม่ต้องไปใส่อารมณ์หรือว่าแบบรู้สึกงอนรู้สึกแบบว่าสงสัยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยหรือว่าเขาไม่ชอบฉันอะไรเงี้ยอย่าเพิ่ง negative feeling นะคะในช่วงที่วินาทีที่เจอกันช่วงแรกนะอยากให้เรานะคะ alert นะคะยิ้มมีความสดใสแล้วก็ใส่ใจและเอาใจใส่เขานะคะชวนแบบชวนเป็นฝ่ายชวนเขาคุยไปเลยค่ะนะคะมั่นใจชวนเขาคุยไปเลย คุณคะอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดื่มกาแฟกันก่อนไหมอยากจะทานอะไรดื่มทานอาหารเช้าอะไรก่อนไหมคะเดี๋ยวก่อนเราจะไปโรงแรมกันคุณจะได้รู้สึกสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะให้เราใส่ใจและเอาใจใส่รับรองได้ว่าจะสร้างความประทับใจในครั้งแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปกันค่ะ
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how.
You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what, so what? If you're stupid, then you know there's nothing wrong. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna.